สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำไมค์ไร้สายของแบรนด์ TNW นะครับ ตัวนี้เขาจะให้ไมค์มา 2 ตัว ลักษณะไมค์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เล็กๆ แบบนี้นะ สามารถหนีบปกเสื้อได้นะ และนี่ก็คือตัวรับสัญญาณ เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาแบบไหน ผมเลือกเป็นแบบ Lightning นะครับ เพื่อใช้งานกับ iPhone นะ ส่วนการชาร์จแบตนะครับ เราสามารถชาร์จกับกล่องของเขาได้เลย มันจะคล้ายๆเหมือนหูฟังบลูทูธนะครับ ถ้าเราใส่ไมค์ไว้ตรงล็อกของเขาเนี่ยเขาก็จะชาร์จอัตโนมัตินะครับ และสำหรับใครที่กำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ย เราสามารถชาร์จไปด้วยได้นะครับ เพราะว่าตัวรับสัญญาณเนี่ยจะมีช่องให้เสียบสายชาร์จอยู่นะครับ ก็ถือว่าสะดวกไปอีกแบบเหมาะมากนะครับกับสายไลฟ์สดที่ต้องชาร์จมือถือตลอดเวลา ถ้าสนใจอยู่ในตะกร้าสีเหลืองจัดไปครับ